โอชารส โอสถไทย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้โอชารสโอสถไทยจะมานำเสนอเมนูชะลอวัย วัตถุดิบในเมนูนี้คือบรอกโคลีค่ะ ซึ่งเราจะเอามาผัดกับเอามาทำเป็นข้าวผัดนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูประโยชน์ของบรอกโคลีกันก่อนค่ะ บรอกโคลีนี่นะคะ มีงานวิจัยนะคะว่าเป็นพืชที่ป้องกันอัลไซเมอร์ได้ เป็นเพราะว่าในบรอกโคลีอะค่ะมีสารประกอบที่ทำหน้าที่ขายยาในการรักษาโรคอัลไซเมอร์ ซึ่งมีมากที่สุดในบรรดาผักและผลไม้ที่นำมาสำรวจเลยนะคะ และประโยชน์ข้อที่สองก็คือช่วยลดความถี่จากการเจ็บป่วย ของไมเกรนได้ด้วย ประโยชน์ข้อที่สามนะคะก็คือช่วยบำรุงรักษาสายตาป้องกันการเกิดต้อกระจก เป็นเพราะว่าบรอกโคลีอะค่ะมีเบต้าแคโรทีน แล้วก็ยังช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟันด้วยนะคะ เป็นพืชที่จัดได้ว่ามีวิตามินซีสูงเลยค่ะและยังช่วยบำรุงกระดูกและฟันของเราให้แข็งแรงด้วย เพราะพืชชนิดนี้ค่ะมีแคลเซียมที่สูงด้วย และข้อ ที่หกอะค่ะประโยชน์เขาก็คือ ช่วยในเรื่องของการเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิว แล้วก็ชะลอผิวพรรณไม่ให้เหี่ยวย่น ข้อนี้ล่ะค่ะทำให้บรอกโคลีอะค่ะจัดได้ว่าเป็นอาหารช่วยชะลอวัยพวกเราได้ด้วย นอกจากนั้นแล้วนะคะยังช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจได้ด้วย นะคะเพราะว่าเขามีวิตามิน อี และยังช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดภาวะหัวใจวาย และก็โรคหลอดเลือดในสมองนะคะ แล้วก็ช่วยป้องกัน โรคมะเร็งได้ เนื่องจากว่าพืชชนิดนี้ค่ะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูง และยังช่วยกระตุ้นการขับถ่ายได้ด้วย ช่วยในช่วยให้ตับนะคะขับสารพิษในร่างกายได้ดีนะคะ ถือว่าเป็นพืชที่มีไฟเบอร์ที่สูง แล้วก็ยังช่วยป้องกันโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะ แล้วช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเราได้ด้วย
ของผัดบรอกโคลีก็มีดังนี้ค่ะ ส่วนผสมของข้าวผัดก็ตามนี้เลยค่ะ ขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ มาทำข้าวผัดกันต่อเลยค่ะ
โอชารส โอสถไทย